หันหน้านี่การเปิดครั้งหมดมันอยู่ที่ไป
เบื่อไหมครับ เวลาดูคอนเทนต์ฟังเพลงต่างๆ ยาวๆ แม่งกำลังฟิน โดนโฆษณาขัดจังหวะเสียอารมณ์ครับ ผมขอแนะนำเลย YouTube Premium ในราคา หกสิบเก้า บาทต่อเดือนครับ ปกติ สองร้อยเก้า บาทนะครับ ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ครับ ต่ออายุเมลเดิมได้ มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ คนที่มีอยู่แล้วก็สามารถมาอยู่กับเราได้นะครับสำหรับวันนี้แถม YouTube Music ฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทไปเลยนะครับ เพียงสแกน ไอ ดี ไลน์อยู่หน้าจอนี้ พิเศษนะครับ ตอนนี้ใครบอกจากช่องผมนะครับ ก็ลุ้นรับเงินไปเลย ห้าหมื่น บาททุกสิ้นเดือนครับ รับประกันจากช่องผมเลยครับ ได้ชัวร์เจนันเกมมิ่งรับเติม เอ็ม ซี เกม FC ออนไลน์ซื้อขาย ไอ ดี เอ็ม หรือว่า ไอ ดี ดอง ไอ ดี พร้อมเล่น รับดึงนักเตะขายยากซื้อขายนักเตะหายากนอกจากนี้ยังมีเติมเกม อาร์ วี Free Fire ราคาถูกและอื่นๆอีกมากมาย สนใจติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งได้เลยครับ เพจแท้คนติดตามหลักแสนลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ
โอเคครับผมก็ไม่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 ต้องก็อะไรกันเยอะก็วันนี้ก็จะมาเติม สามหมื่น บาทแล้วกันพูดกันง่ายๆเติมเพิ่มอีก สามหมื่น บาทรัฐบาลไทยนะครับและตอนนี้ผมบอกเลยว่าเรากำลังจะมีเสี่ยคนใหม่นะในเกมนี้น้องเองดูที่หนึ่งดิคือง่ายๆคือที่หนึ่งเนี่ย สองหมื่น บาทก็คืออันนี้สี่แสนอ่ะผมตีให้เลยอันนี้เกือบ สี่แสน คือถ้าเกิดเฉลี่ยก็ประมาณ สามแสนเก้าหรือ สี่แสนอ่ะเพราะว่า สองหมื่น บาทเราได้สองร้อยถูกป่ะอันนี้ สี่พันอ่ะก็ตีไป สี่แสน อันนี้คือเสี่ยคนใหม่ขอดูไอดีเขาหน่อยเมื่อวานผมดูไอดีเขามูลค่าทีมเขาสิบล้านล้านจริงๆแล้วผมเพิ่งดูไปเมื่อเช้าเมื่อเช้าเขาประมาณห้าสิบล้านล้านมาลุยเลยแล้วกันกดที่ legend นะครับไปแล้วหนึ่งเหลืองมาโอเคเหลืองฮะเหลืองแค่หนึ่งเหลืองสองโอเคถ้าเกิดเหลืองเอาเฉลี่ยสอง สอง สองอะไรเงี้ยผมว่าได้อยู่เออสี่อย่างเงี้ยได้สี่อย่างเงี้ยได้สี่อย่างเงี้ยโอเคสองอย่างเงี้ยโอเคหน่อยโอเคสองได้อยู่ผมต้องกดสามล้านใช่ไหมสองเหรียญห้าเหรียญไม่มามั้งหรอนี่เออห้าเหรียญแม่งมาบ่อยมากผมต้องกดจนแค้นเหลือเท่าไหร่วะสามล้านสี่ป่ะโอเคตอนนี้ผ่านไปแล้วสองหมื่นเนี่ยครับแล้วเหลืออีกหมื่นนึงเดี๋ยวผมขอนับเหรียญก่อนแปด หนึ่ง แปด แปด สอง หก แปด สาม ยี่สี่ ยี่สี่ครับสามใบแล้วเออได้บวกแปดไม่ได้เหลืองแต่ได้บวกแปดว่าโอเคนะนะครับต้องให้เหลือสามล้านสี่เนาะปึ้ง ไอ้ที่แม่งเหมือนขุดบ่อล่อปลาแล้วนะแปด หนึ่ง แปด แปด สอง หก แปด สาม ยี่สี่ แปด สี่ สาม สอง แปด ห้า สี่ สิบง่ายๆคือผมต้องได้อีกห้าเหรียญผมเอาผมให้แม่งขุดบ่อล่อปลาเลยโอ้โหพอก่อนไหมเพื่อนผมว่าผมว่าเราพอกันก่อนประมาณนี้ไปก่อนเพราะตอนนี้ก็ สามหมื่น กว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะโดนขุดกันหนักกันกว่านี้นะครับแม่งได้แค่เหรียญเดียวอะไรอย่างเงี้ยขอรับของแป๊บนึงนะเพื่อนคือผมรู้แล้วเดี๋ยวเศษที่เหลือเอาไปแลกกันแตกมาเก็บไว้บ้างเนี่ยครับเพราะว่ากันแตกอันนี้ดีมากกันแตกอันนี้ค่อนข้างดีเนี่ยน้องเห็นป่ะเนี่ยแลกได้สองอันกันแตกมาถึงแปดแสนนะเพื่อนแล้วกันแตก icon ได้ด้วยนะตัวเนี้ยเพราะว่าตอนนี้ไอเวอะอยากได้ฟองริเบลลี่ icon บวกแปดอยู่แล้วแม่งรับนอกอยู่แสนหนึ่งใครสนใจตีฟองริเบลลี่อ่ะก็ตีมานะครับบวกแปดโดยใช้กันแตกอันนี้ก็ได้นะครับอ่ะโอเคเพื่อนเดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะครับทุกคนไปไปดูกันในเกมครับผมกูดูทรงแล้วพอแฟนมานั่งแม่งเงียบติ่มไม่มีนะกูไม่มีนะติ่มเฮียอะไรน้องแอมจะมามึงเอาดีๆเฮ้ยว่าไงอ่ะเอาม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 ีเด็กเขา donate มาให้พันหนึ่งอะดิเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาค่าตัวไปสองร้อยพอก็ไม่ต้องทำอะไรก็มานั่งเดี๋ยวเปิดการ์ดถ้าเกิดแบบเปิดเกลือก็โดนตกแค่นั้นเองขำไรเฮ้ยไม่ขำตลกเหรอนี่ตลกเหรอเอานั่งนี่เลยนั่งนี่เลยนั่งกลางนี่เลยทำไมเด็กๆเขาไม่ชอบถ้าเกิดแบบมาวางมาดอะไรอะไม่ต้องฟังไม่ต้องฟังหูฟังอะเดี๋ยวฟังให้เอาอ่ะมา
สวัสดีครับ ใช่น้องแอมที่พี่บอลพูดถึงทุกสตรีมหรือเปล่าครับ
เอ้ย น้องมันถามว่านี่ชื่อแอมปะ
หมาย
อ๋อโอเคเหี้ย <laughs> ปากแซบ
เก่งแต่หน้ากล้องนะไอสัตว์
เฮ้ยอย่าดิอย่ามาจุกจิกดิ เฮ้ยจุกจิกอะไรอ่ะอ๋อหนึ่งเดี๋ยวรับของก่อนคืออันเนี้ยน้องต้องบอกว่าเดี๋ยวให้มาช่วยน้องเขาเปิดการ์ดเจ้าของไอดีอ่ะชื่อไอ้มอสไอ้มอสเป็นลูกเจ้าของบ่อนที่ปอยเป็ดเจ้าเว่ยอ่ะอะไรพวกเนี้ยคนจีนที่แบบรวยๆที่เคยออกข่าวอ่ะไม่จริง <laughs> จริงเฉย ง่ายๆคือมันเติมไปเยอะฟังมาอ่ะ
แล้วมึงจะเอ็กทำไมไอ้อ้วนอ้วนอ้วน
อ่ะฟังใส่ใส่หูฟังไว้อ่ะเดี๋ยวเด็กมัน donate มามันมัน donate มาชมชื่นชมนะฝั่งนี้ก็ได้ใส่ฝั่งนี้ก็ได้ใส่ไปเลยใส่ให้ได้ยินเสียงเฉยๆอ่ะแต่ตอนนี้ไม่มีเดี๋ยวพอมี
ฝั่งไหน
donate เสียงมันจะตึงแล้วก็มันจะอ่านให้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดการ์ดเน้นๆแล้วกัน
อืมผม
เดี๋ยวบอกให้
ข่าวเขาว่าพี่บอลนี่กลัวแฟนจริงไหมครับ
เพิ่งเล่นอ่ะ ข่าวเขาว่าพี่บอลกลัวแฟนจริงไหมไม่จริงครับ
อ๋อ
อ่ะ อะไร
เราได้เราได้เขาบอกว่าไม่กลัวแฟนเราเลยบอกว่าเออใช่
วันนั้นไม่ใช่คนนี้นะไอ้อ้วนบอล
วันนั้นไม่ใช่คนนี้ ทำศัลยกรรมมาอ่ะกดเลยเนี่ยเอาเมาส์คลิกเนี่ยที่กดเปิดสองชิ้นอ่ะ กดเลยอันนี้เป็นการ์ด icon สองชิ้นเลยสองชิ้นเลย
อันนี้เหรอ
เออกดไปเลยคือต้องมีไฟออกมาถ้าเกิดมีไฟอ่ะกดเลยกดเลยถ้าเกิดมีไฟออกมาคือแบบลุ้นคุ้มละแล้วก็ต้องดูมูลค่าด้วยว่ากี่หมื่น
ถ้าไม่ถึงล้านล้านต้องอนุญาตให้พี่บอลมีเมียเพิ่มอีกคน
อืม อ่ะโอเคไหม
ฮะ
ไม่ถึงล้านล้านต้องมีเมียเพิ่ม
ไม่ได้
เฮ้ยโหกองหน้าฝรั่งเศส เฮ้ย
อะไรอะ
อันนี้โอเค อ่านว่าอะไร
อองลีเทอรี่อองลี
เฮ้ยรู้เฉย
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ไหมเออ
ไงน้อง
ผมรักคุณไมค์ตั้งแต่แรกเห็นถ้าเลิกกับไอบอลเมื่อไหร่ทักเพจเค
สอนสอนมาดี กูสอนมาดีน้อง
ทีแซด ที โอ เอ็น วาย มาได้นะครับ love
ไม่
ทัก
you
มันเป็นนางดังนี่
เพจ ใช่ใช่ดังดัง
สวัสดีครับคุณไมค์คุณบอลผมรักคุณมากนะเขาชอบพูดในไลฟ์บ่อยๆวันนี้ผมได้เห็นคุณไมค์สัก
เป็นไงน้องรู้จักกูบอกเลย เออ
เราฟังไม่ทันอะ
ที
ฟังอะไรไม่ทัน
เราฟังนี่เสียงโดดเด่นไม่ทันเราฟังเธอด้วยเราฟัง
ก็ก็ฟังไม่เป็นไรก็ฟังไปน้องเขาไม่ได้ว่าอะไรอ่ะคิดว่าเดี๋ยวไปเปิดการเน้นๆเลยละกันบวกแปดกดเลยสามใบเลยทีเดียวสามใบเลยอ่ะ เธอไม่มีไฟนะ กระแทก
นี่เธอใส่แหวนอยู่ด้วยอย่าเล่นเดี๋ยวมันเจ็บ
อ๋อโอเคโทษโทษ เป็นไงน้องกลัวกลัวพี่จริงแหละไม่ได้มีอะไรหรอก อิตาลี อี ยี่สิบเอ็ด ใครอ่ะอาลองก้าลองอ่านชื่อตามอาลองก้า
ทำเป็นแอกอวดรวยนะเงินคนอื่นเขาทั้งนั้นคนก่อนผมสีบรอนมาก็แอกใส่เขางี้แหละงี้จริง
เออ อืม ทำเป็นแอครวยอะไรกูก็บอกแล้วอันนี้ไอดีไอมอสไม่ไอดีกูเปิดทีละใบอันนี้เปิดทีละใบเนี่ยมันมีตัวดีๆอ่ะอ่ะเดี๋ยวบอกให้ตัวดีคือพวกแบบอองลีไควะอะไรเงี้ยบาเทนไคเวิร์ดไคเวิร์ดตอเลสโรนัลโดซีดานอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยลาหมอยอะไรเงี้ย
ฮะ มันมี ไม่เรา
มันมันมันก็น้อยอ่ะศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ยพวกเนี้ย
สวัสดีครับโทรจากอ่างธาราวดีน้องแอมที่คุณจองไว้มีคิวเสียลงพอดีครับสนใจรับน้องคนอื่นไหม
อ่ะ อ่ะกดไปอ่ะกดกด กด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 เลยไม่ต้องน้องแอมอะไร
คำถามสนใจรับน้องคนอื่นไหม
สนใจ ไม่ไม่สนใจเปิดการ์ดเอากดไปเร็วๆอืม
ไอ้อ้วนบอลวันนี้มันดูหน้าซีดเลยว่ะพวกเราดูดิ
อืมหน้าซีดเฉยไม่มีนะเฮ้ย
อ๋อถ้ามี
เฮ้ยอิตาลีเฮ้ยเฮ้ยอิตาลี
ถ้า ถ้า
ซี ดี เอ็ม
เราจะได้พูดว่าเนี่ยถ้าก็คือมันต้องแบบมีไฟแบบนี้ใช่ไหม
เออเอาพูดมา อุ้ย อันนี้คุ้มอันนี้ถือว่าคุ้มพลังร้อยยี่สิบเห็นปะ อันนี้คือพลังอันนี้คือนักเตะและก็อันนี้คือราคาที่เขาซื้อขายกันในตลาดสามแสนเนี่ยสามแสนล้านเนี่ยอันนี้รู้จักปะใครปีโรด เป็นนักเตะลูกครึ่งไทยใช่ใช่ลูกครึ่งไทยอิตาลีลองลองไปดูเป็นนักเตะแบบตำนานนิดนึงตอนนี้ไม่ได้เล่นแล้วชื่อปีโรด
แต่ว่าเหมือน
เอาไปกดไว้
โหเด็กเยอะจัง
เออเด็กก็เด็กน้องๆใน stream นี่แหละ ปีเตอร์เช็คปีเตอร์เช็คปีเตอร์เช็คไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อัน อ้าวก็มีไฟนี่
แต่มันแค่ห้าหมื่นล้านไงคือถ้าเกิดมีไฟมันต้องหมื่นล้านขึ้นเข้าใจปะ อ่าอ่าใส่หูฟังไปเลยใส่ไปเลยไม่ฟังวะเอาไม่ไม่ก็ก็นั่งใกล้ๆเดี๋ยวยืนนะเดี๋ยวยืนแล้วกันเอาเอาหูฟังมายืนยืนแล้วกันมันฟังไม่ถนัดกดเลยทีละใบกดทีละหนึ่งอ่ะถ้าเกิดอยากกดเมื่อไหร่ก็กดเลยกดทีละหนึ่งพอทีละหนึ่งพอ
อ้าวทำไมอ่ะ อันนี้คือต้องมีไฟทุกใบเลยเหรอ
ต้องต้องมีต้องมีเฮ้ยโอเค
ปกติคุณไม้เรียกไอ้อ้วนชิ้นบอลว่าอะไรหรอครับ
เออ เรียกว่าอะไรบอกน้องเขาไป
เขาถามว่าอะไรนะ
ปกติเรียกกันว่าอะไรที่รักอะไรเงี้ยบอกเขาไป
เรียกว่าพี่บอล
อืมไง มันลกเอาไปกดไปทีละหนึ่งกดเลยกดเลย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ดีแล้วทำดีแล้วทำดีมากครับผมทำดีมากครับ
ก็เธอ
ดีแล้วดีแล้ว
ก็เธอแบบ
การเงินสามหมื่นที่น้องมันเติมไปอ่ะก็คิดกันเอา
สามหมื่นจริงเหรอ
สามหมื่นจริงดิโกหกทำไมอ่ะเฮ้ยไฟมาเฮ้ยเยมันเยมันเยมัน
แล้วมันได้เปิด
จี เค หน่อยเออหน่อยเออบาเยิร์นบาเยิร์นหน่อยเออ
ทำไมเรา
วานก่อนไม่ใช่คนนี้นะคนนี้หรอวานก่อนไม่ใช่คนนี้นะคน
โอเค โอ้โห อูไลอูลิต
ไม่เรา
นี้หรอ
คนนี้
ทำไมเราเปิดแบบได้แบบนายนายประตูตลอด
ไอ้อ้วนบอลมันทำท่าจะต่อยพี่ครับ
ก็ก็ จี เค จากตัวไม่ค่อยแพง จี เค ตัวไม่ค่อยแพงก็กดออกแล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงกดกดลูกอ่าเลื่อนลงมาอีกนิดนึง มันมีใบอื่นไหม
ไม่เธอจำเธอจำได้ไงว่ามันคือการ์ดอะไร
เลื่อนลงมา ก็ถ้าเล่นบ่อยๆมันก็จำได้เลยมันมันมีเขียนเนี่ยอันนี้พลังร้อยขึ้นอะไรเงี้ยอ่ะเอาที่ใบนี้ก่อนละกันกดทีละใบเหมือนเดิมไป มีไม่มีการทำคาถาอะไรเงี้ยให้เราดวงดีเลยมีปะ
ต้องมีคาถาด้วยเหรอ
ก็มีมีหมด
ไอ้อ้วนลูกชิ้นบอลมันทำท่าจะต่อยพี่ครับ
เพื่อแบบ ไม่ได้ต่อย
ยังไง
ต่อยอะไรอ่ะอู้
พี่ไอ้อ้วนบอลมันจะต่อยพี่อะ
ไม่ไม่ลุ้นเลยหรอเปิดอะไรไม่ลุ้นเลยหรอ
ก็นี่ไงก็ลุ้นไงก็ลุ้นอยู่
น้องเอ็มอย่าไปเชื่อไอเชี่ยโดเรมอนนี้มากนะ
ทำไม
มันหลอกสาวๆมาเยอะเรื่องหลอกลวงมันช่ำชอง
แบบ มีแต่คนแบบเรียกน้องแอมน้องแอมตลอดเวลาเวลา
แอมไหนอะ
ไม่รู้เธอ
ไม่มีโห ตัวตัวอ่อนตัวอ่อน
ไม่เห็นมีไฟเลย
มีไฟเนี่ยไม่เห็นก็ต้องดูดีๆดิเฮ้ย โหตัวนี้ตัวไม่ดีเห็นปะเฮ้ยเปิดดีๆหน่อยดิเอาดีๆหน่อย
เธอเธอเห็นเหรอ
มันรู้เลยมันรู้เลย sense บอลน่ะมันรู้ sense น่ะเออทำอะไรทำด้วย sense หน่อยดิไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ย sense น่ะ sense น่ะ sense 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 มีหน่อย sense น่ะเฮ้ยอ่ะทีละใบทีละใบ
เฮ้ย มันรู้เลย
เอาดีๆเอาดี
วันนี้ผมมีความสุขว่าเห็นพี่ชายมีความสุขขอเลิกเกเรเป็นเด็กนรกหนึ่งวันวันนี้จะเป็นคนดี
วันนี้เรียบร้อยเป็นพิเศษ ได้ครับน้องเป็นคนดีได้เลยพวกมึง
ขอเลิกเกมเป็นเด็กนรก
มาอยู่กับผมดีกว่า
ขอบคุณครับไอเฮียโฟหนึ่งแบงค์แดง
แล้วน้องเอ็มที่มึงบอกจะไปตั้มเขาละไอเชี่ยอ้วน
ไอโฟเนี่ยหล่อมาก เชียอ้วนเฮียอะไร ใครเรียกกวยอ้วน
ไม่เห็นมีไฟเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีไฟไม่เป็นไรการพวกนี้มันยังไม่ได้ทีเด็ดของจริงมันอยู่ที่ใบนี่นี่เฮ้ย แอล เอ็น แอล เอ็น โอเคอันนี้ลุ้นลุ้นอันนี้การ์ดดีลุ้นตัวดีตัวดีเยอะ
ฝรั่งเศส แอล เอคืออะไร
เฮ้ย แอล เอ็ม คือปีกขวาปีกซ้ายปีแหลกอุ้ยโอเค พลังร้อยยี่สิบเอ็ดแต่ว่าเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะการเปิดการ์ดทั้งหมดอ่ะหันหน้านี่การเปิดการ์ดทั้งหมดมันอยู่ที่ใบ ของจริงอยู่ที่ใบ <laughs> ไม่เขาพูดกันจริงไม่เชื่อถามน้องน้องของจริงอยู่ที่ใบทายจริงปะ
แล้วมัน แล้วมันแล้วมันมีกี่ใบเนี่ย
มันมีเยอะมีเยอะไม่ต้องกลัวกดกดสำเร็จก่อนกดสำเร็จอ่า
ตัวนี้คือดีใช่ไหมตะกี้อะ
อ่าใช่
โอเคคุ้มแล้ว
ยัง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 ไม่คุ้มแต่มันก็โอเคมันก็โอเคกดพี่กดพี่กดพี่เออ
อันนี้
ปล่อยให้เขาไปเจอคนที่ดีเถอะไอ้เชี่ยบอล
เออ โอ้ยเหี้ยกูเนี่ยดีสุดแล้วถามไหมบอกไปแบบแบบดีไหมพี่อะ เออเฮ้ยประเทศอะไรอ่ะ อาร์ บี โอ้โหขับบูธไม่เก่งอันนี้ปี ยู ซี แอล ของปีที่แล้ว อุ้ย ไม่แย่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 พอยิ้มพอกลิ่มขอพอยิ้มพอกลิ่มมีคนบอกว่าเขาขอคำว่าใบทายอีกทีนึงอะเมื่อกี้ได้ <laughs> ต้องแปรงฟันก่อนนะ ไม่แปรงมาสี่ห้าวันแล้วเนี่ยเฮ้ยดึงหูฟังไปไหนนักหนาล่ะเฮ้ยพี่บอกรู้เรื่องมะเนี่ยเฮ้ยหรือจะลงไปเลยไม่หรือจะลงไปเลยลงไหม ใบนี้พี่ข้างบนข้างบนข้างบน
เอ้าบอลพี่มีแฟนแล้วหรอแล้วไม่เพื่อนผมหลักพี่ทำแบบนี้ได้ไงครับ
ข้างบน ข้างบน เพื่อนมึงใครวะเอาร้อยหนึ่งเนี่ยร้อยหนึ่งสามใบเออ อ่ะไป ถ้าอยากพร้อมก็กดเลยทีละใบไปลุย
แล้วต้องนั่งกดทีละใบแบบนี้ตลอดเลยนะ
บอลพอเองมีน้องเขามาโก้ลืมพี่เลยนะ
ใช่ใช่ รีบเหรอ เมินพี่อะไรพี่ผมไม่เคยเมินพี่โท อาร์ บี สเปนเฮ้ยมาดริด คาบาฮาวเหรอปุกแปกเออโอเคเยี่ยมเยี่ยมอันนี้เยี่ยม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 อันนี้ถือว่าเยี่ยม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 ไม่ได้แย่ถามว่าดีขนาดนั้นไหมลั่นขนาดไหมก็ไม่ได้ลั่นอาจจะมีซื้อขายนอกกันสักแบบสองสามพันบาทก็ถือว่าโอเค
หรอ
ซื้อนอกเป็นเงินจริงแล้วเงินในเกมอีกหกแสนประมาณนั้นอ่าอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกอ่ะกดสำเร็จไปก่อนทีนึงน้องเขาบอกว่าใช้ส้นตีนกดโชว์หน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ไปอ่าใช้ลิ้นนะลิ้นลิ้นลิ้น
ไม่ได้
ไม่ได้นะ โอเค กดไปกดไป
บอกเขาเปิดดีแต่ลับหลังไปหาสาวอื่นไอ้ชั่ว
อืม กูไม่เคยไปเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้ย
ไอ้ชั่ว เขาบอกว่าไอ้ชั่ว
อ๋อเขาบอกเขาบอก เดี๋ยวหลังแหวน หุย อายิโนโมโตะ
ชื่อคนนี้เราได้ยินตอนบอลโลก
หูได้ยินดิไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เออได้ยินแบบมันมันเคยมันเคยเป็นหนังดาราหนังโป๊มาก่อนอันนี้อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงประวัติเขาจริงๆคือเขาอ่ะเคยเตะบอลที่ญี่ปุ่นใช่ป่ะอยู่ที่ทีมอ่าโอซาก้ามารินอสใช่ป่ะเขาเคยเป็นเยาวชนฝึกหัดที่โอซาก้ามารินอสคนคนนี้แล้วก็เขาแบบไม่รุ่งเหมือนแบบโค้ชก็ไม่คือเหมือนเขาไม่ถูกกับโค้ชหรือสักอย่างเนี่ยเขาก็เลยแบบต้องหาเงินนะคนญี่ปุ่นมันกดดันนะสังคมมันกดดันเขาเลยแบบอยากหาเงินอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยแบบไปสมัครเป็นดารา
ใช่ไหม
เอ วี ซึ่งเขาเคยเล่นไปเรื่องนึงแล้วก็เขากลับมาเตะบอลตอนนี้ก็คืออยู่แบบได้แบบอยู่ที่ญี่ปุ่นอ่าอยู่ทีมเลี้ยวพงเลี้ยวพูอะไรอย่างเงี้ยด้วยเออประมาณเนี้ยได้โอกาสได้โอกาสอืมได้โอกาสใช่ใช่ถามน้องๆได้
หลอกเมียหลอกคนดูหลอกแม่งทุกคนไอ้ชั่วอ้วน
อ่ากดไปกดไปกดต่อไป เออ
สวัสดีครับพี่กระเบื้องต่อไปนี้ไม่ต้องพึ่งกระเบื้องแล้ว
<laughs> ไม่ต้องพึ่งกระเบื้องนะครับน้อง
อะไร
อ่าไปไปไป กดไปกดไป
กดแล้ว
เฮ้ยสวยเฮ้ย เฮ้ย เออตกใจขอโทษ แอล บี แบ็กซ้ายหุยตำนานแมนยูอันนี้โอเคโอเคตำนานแมนยูรู้จักมะมาลาเรียรู้จักไหม
มาลาเซียหรือเปล่า
อ๋อเซียอ๋อเซียโอเค ไปไหม
ฮะ
มาเลเซีย ไม่ตลกโทษโทษโทษจะเอออะไรอ่ะเฮ้ยเอออะไร
เฮ้ยเธอชอบพูดไป
เฮ้ยถ้าเกิดไม่ทันก็ออกออกไป
<laughs> ก็เธอ
คนดูเขาไม่ตลก
ก็เธอชอบพูดไปเรื่อยอ่ะ
อ่าแรงนะคำนี้แรงเกิน
ไม่ต้องกดอันนี้ใช่ไหม
คำนี้แรงเกินกดกดออกกดออกไปเปิดลุย
น้องสุภกรเหรอ
เออ ไป นี่ยังรู้จักเลยแม่งชอบโทรหากูสุปกรณ์เฮ้ยอาเจน
อาร์เจนตินาไอซีบีเหรอ
อาวาเลสโอ้ไม่ใช่ว่ะใครวะนาโปลี โอ้ไม่บุกแปดอ่ะพี่รอมองหน้าแฟนหน่อยเผื่อแฟนเขาชอบผู้ชายสไตล์นี้ ขำอะไรเฮ้ย ไฟมาละโอเคสเปนสเปน ซี บี กองหลังเซบีย่าลามอสเฮ้ยเซโจลามอสบุกแปด
เฮ้ย อะไร
มันบวกหกไงมันอะไรล่ะและอะไรล่ะ
ไม่เราจะบอกว่าคนเล่นเกมนี้ก็ต้องเก่งแบบพวกเรื่องของชาติเนาะแบบ
ก็ต้องจำได้ว่าประเทศไหนเป็นใคร
ที่นั่งข้างๆนี่คุณเวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เวนี่ ขอบครับน้องหนึ่งแบงค์แดงของครับ
พี่ไมค์ชอบอะไรในตัวไอ้อ้วนบอลครับไม่มีเชี่ยไรดีเลย
ขอบคุณน้องหน่อย ขอบครับ โหดูดิดูเด็กมันด่าดิได้ยินไหมมันบอกไอ้เชี่ยอ้วนนี่ไม่มีเชี่ยอะไรดีเลยทำไมไปชอบมัน อ่าขำถือไพ่เหนือเลยอ่าไปอยู่บ้านกับเด็กมันเลยไหมล่ะเอาไหมอ่ะเปิดไป
เวทาม
กดเลขหนึ่งเลขหนึ่ง อยู่ครับคนสวยเฮียเฮียมอสเดี๋ยวกูใส่ อ่ะกดกดกดเลยกดเลยกดเลย กดเลย โดเนทปั่นจัดเอออย่าไปฟังเยอะ
นี่ ต้องดูต้องดูอันนี้แล้วเหรอว่าจะคุ้มหรือไม่
ใช่เฮ้ยฝรั่งเศสปะเป้ ซี บี ว่ะ
อย่าไปซีเรียสครับน้องๆแซวเล่นไอ้บอลเด็กอ้วน
เลี้ยวภูโกนาเต้บวกแปดแพงอยู่โอเคโกนาเต้รู้จักปะอีบาฮิมามาโตนาเต้เออ
ลิเวอร์พูล
อีบาฮิมาโกนาเต้ไง
ใครเชียร์ลิเวอร์พูลบ้าง
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวรู้อ่ะกดต่อกดต่อ
อันไหนนะ โอ๊ย
อะไร
อ๋อนาฬิกาเรา
ทำไม เฮ้ยบราซิล
นายเดมอนทรงคังตายโชอัดเสียใจที่สุด
โอ้ โอ้โหใคร spoil เนี่ยทรงคังโอเค ไม่แย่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 เอาต่อเลยเอาต่อเลยขอดีๆหน่อยล้านล้านได้ไหมล้าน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 เดี๋ยวพาวันเดียวไปเลี้ยงข้าวแพงๆเลยโหตัวเดิมแน่เลยโหตัวเดิมตัวซ้ำมาคินยอนอ่ะ เอาไม่ซ้ำโอเคอ่ะนี่โอเค รู้จักว่าลูคัสเออร์นองเดสคุ้นทุกตัวงง
ก็มัน
บอกไปคุ้นทุกตัวแต่ไม่รู้จักทุกตัว
ก็มันแค่แบบเคยได้ยินชื่อ
โอ้
คืนนี้สงสัยกระชับมิตร
ผ่านๆเนี่ย
โอ้โหคืนนี้แม่กระชับมิตรลูกบอกจัดหนักเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรสามใบสุดท้ายแล้วนะ
เรา ทำไมมันไม่มีแบบพวกแมนซิตี้บ้างหรอ
มีแมนซิตี้แบบแมนซิตี้ตัวมันแพงมากเลยแต่แบบจะไม่ค่อยออกออกยากอะกันแบบเดอะบายอะไรอย่างเงี้ย ฮาหลันอะ
อุ้ยมีฮาแลนด์แล้วด้วยเหรอ
ฮาหลัน
เธอ
ฮาแลนด์ฮาแลนด์อะกดเอ้ยทีละหนึ่งก็พอเป็นไรอะพร้อมยังเฮ้ยโอ้โหไม่ตั้งตัวเลยเหรอ
อ้าวก็เธอบอกให้กด
เอ้ยตั้งตัวหน่อยดีที่หลังอะ
มึงเอาเมียมาด่าให้เด็กดูมึงคิดว่าเท่มากหรอวะ
เออ เฮ้ยอังกฤษเออกูเท่กองหน้า กองหน้าอังกฤษมีใครโอเว่นไหมโอเว่นรู้จักเปล่า เยสเอียนไร
ไม่รู้จัก
เท่าไหร่อ่ะสามแสนนี่หรอ
ไม่เคยเล่น
มันเป็นตำนานเป็นตำนานแบบนักเตะเก่าๆ
สวัสดีครับพี่แอม
เออสวัสดีครับพี่แอมสวัสดีเออไป
ไม่ได้ชื่อแอม ชื่อไมค์
เออกดไปกดต่อกดต่อกดต่อ โอเคไปลุยลุย
มีแต่ มีแต่คนพูดถึงคนชื่อแอม
เออก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะเฮ้ยอังกฤษอีกแล้วเฮ้ยตัวซ้ำมะเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันถึงออกตัวซ้ำได้ด้วยล่ะ
เออ
จริงทำไมมันถึงออกตัวซ้ำได้อะ
เกมมันก็เหี้ยๆอย่างเงี้ยมันก็ล็อก rate ตัวไหนไม่ดีมันก็ออกบ่อยตัวไหนดีมันก็ไม่ค่อยออกให้เรา
โอ้ยสงสารอ่ะขอโทษนะ
สงสัย สงสารวะ
แง่ สงสารเขาว่า
เฮ้ย โห
บอกมันตั้งหลายวัน
พี่สาวครับมีสัมภเวสีอยู่ข้างๆอะครับ
เออ เฮ้ย
เมียอีกคนไอ้อ้วนบอลชื่อแอมไง
เอออย่าเพิ่งพี่เซ็งแล้วเนี่ย
แง่
คนที่ลูกชิ้นขนาดมานี้เป็นของคุณนะ
เซ็งกับ donate เนี่ยไอสัตว์ แอมเฮียอะไรนักหนาเนี่ย ก็สำเร็จทีนึง ไหว้พระทีนึง
ตาไหน
พระเนี่ยพระไหนก็ได้ พะโลก็ได้มั้ง ฟังหลุด ใบสุดท้ายไอ้หมอบอกไม่เป็นไร อ่ะกดไปสุดท้ายละ อืม เอาดีๆตัวดีๆมาหน่อยดีเฮ้ย
แง่ ขอโทษนะ ไม่มันก็ไม่ดีเลยดิอย่างเงี้ย
เฮ้ยอาเจน อาเจนเอสทีใครอ่ะ มีใครวะ มิลิโต้
คือใคร
เดียโกมิลิโต้ก็ยุคสามแชมป์ของอินเตอร์ อืมเนี่ยก็ประมาณเนี้ยจริงๆแล้วก็หมดหน้าที่แล้วนะก็ไปเลยก็ได้เดินไปอย่าเล่นตัวดิเฮ้ยแค่นี้แหละเดิน
พี่ไมค์คอมเมนต์ท่าเต้นให้หน่อยครับ https colon slash slash www tiktok com slash at
เออเดินไป ไม่ต้องสงสัยอะไรเยอะเดินไปได้ แล้ว
ไปแล้วนะ
nongbon สี่เก้า slash video slash เจ็ดหนึ่งสี่เก้าห้าเจ็ดหนึ่งสามเก้าหนึ่งหนึ่งสี่เก้าสามหนึ่งสามสามศูนย์หก
เก้า